สวัสดีค่ะ พี่น้องประชาชน ผู้บริโภคทุกท่าน ในโอกาสวันคุ้มครองผู้บริโภคไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นปีที่ สี่สิบหก ของการคุ้มครองสิทธิผู้บริโภคในประเทศไทย ดิฉันในฐานะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ผู้กำกับดูแลสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค หรือสคบ ขอส่งความปรารถนาดีมายังพี่น้องประชาชนทุกท่าน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา สคบ ได้ทุ่มเทดำเนินการเพื่อคุ้มครองสิทธิของผู้บริโภคในการซื้อสินค้าและบริการอย่างเป็นธรรม พร้อมทั้งมุ่งเน้นการสร้างความเชื่อมั่นในระบบการคุ้มครองผู้บริโภค ดิฉันตระหนักถึงความสำคัญของการทำงานร่วมกับสคบ อย่างใกล้ชิด เพื่อเสริมสร้างประสิทธิภาพในการให้บริการ และการช่วยเหลือประชาชนให้ตรงจุดและรวดเร็ว การเสริมสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การทบทวนและปรับปรุงกฎหมายให้ทันสมัย รวมถึงการเปิดรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐและเอกชน จะช่วยให้การคุ้มครองผู้บริโภคเป็นไปอย่างยั่งยืน และมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ดิฉันขอยืนยันถึงความมุ่งมั่นในการดำเนินงานอย่างโปร่งใส พร้อมตรวจสอบข้อร้องเรียนที่เกี่ยวข้องกับสคบ อย่างตรงไปตรงมา เพื่อให้ประชาชนมั่นใจในกระบวนการยุติธรรม การพัฒนาบุคลากรภายในองค์กร จะช่วยเสริมสร้างศักยภาพของสคบ ให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นที่พึ่งของผู้บริโภค ดิฉันเชื่อมั่นว่าด้วยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เราจะสามารถยกระดับการคุ้มครองผู้บริโภคในประเทศไทย ให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น และขอให้พี่น้องประชาชนมั่นใจว่า สคบ จะยืนหยัดเคียงข้างและปกป้องสิทธิของท่าน เพื่อสร้างสังคมที่เป็นธรรมและยั่งยืน สวัสดีค่ะ